สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วนกินง่ายชาแนลนะครับ มื้อนี้มากินข้าวแลงกับอ้วนนะครับ มื้อนี้กบอ้วนสิมีตำบักหุ่งนะครับ กบอ้วนตำสดๆเลยนะครับ บักหุ่งเหิ่มครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตำหุ่งเหิ่มนะครับ ผู้ใดเคยกินตำหุ่งเหิ่มบ่นะครับ แต่ว่ากบอ้วนตำใส่พริกแห้งนะครับ มันเลยเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ นะครับ บักหุ่งเหิ่มนะครับ หรือมะละกอสุกหน่อยๆนะครับ <laughs> ที่บ่สุกหลายนะครับ เขาเอิ้นบักหุ่งเหิ่มนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามะละกอสุกหน่อยๆนะครับ มากินข้าวกับอ้วนนะครับ กับแคบหมูครับ กับผักบ้านๆเฮาเนี่ยนะครับ กับไข่ครับนะครับ ไข่กบอ้วนเลี้ยงเองนะครับ ไข่ไก่กบอ้วนเลี้ยงเองนะครับ นะครับ กับบ่หลายโตนะครับ พอได้กินนะครับ กับปิ้งไก่นะครับ ไก่กบอ้วนก็ซื้อมาจากตลาดนะครับ นะครับ นะครับ ครับ วางนี่ก็เลยเนาะครับเนาะ วางนี่ก็เลยนะครับ ครับ ปลาขี้โกนะครับ นะครับ ปลาขี้โกหรือปลาแห้งนะครับ นะครับ ปลาแห้งบ้านเฮาครับ ซื้ออยู่ร้านค้านะครับ นะครับ ครับ ตำหุ่งเหิ่มนะครับ กินง่ายๆครับ นะครับ หุ่งเหิ่มนะครับ นะครับ เพราะว่ามันอาจจะสีบ่งามหรอกครับ ว่าพริก กบอ้วนตำด้วยพริกแห้งนะครับ อันนี้เอาสิออกมาจังซี่ครับ โอ้ บ่ได้กินโดนแล้ว ตำหุ่งเหิ่มครับ นี่แล้วขอน้ำเย็นนะครับ นะครับ นะครับ ตั้งไว้ข้างนะครับ เพราะมันสิเผ็ดอยู่แล้วครับ <laughs> ไปกินข้าวแลงกบอ้วนเด้อครับ มากินนำกันครับ กินเนี่ยครับ กับแคบหมูครับเนี่ย กบอ้วนก็ซื้อแคบหมูกินนำนะครับ นะครับ อ้วนนี่กินลองมึงนะครับ ครับ เดี๋ยวครับ ไก่วางนี่ก่อนนะครับ กินแต่ละอย่างนะครับ นะครับ คำใหญ่เลยนะครับ ตำหุ่งเหิ่มนะครับ หรือตำมะละกอสุกหน่อยๆนะครับ <laughs> สุกบ่หลายครับ ถ้าสุกหลายคือมันก็สิเป็นของหวานแล้วเด้อครับ นะครับ สุดยอดอยู่แล้วครับท่าน ตอนนี้นะครับ ตอนนี้บ้านเฮาเนี่ยครับ นะครับ เอาปลาขี้โกนะครับ ถ้าบ้านเฮาเอิ้นปลาหยังเหรอครับ ปลานางเลี้ยงไหมครับ เอิ้นเหมือนไปครับ เอิ้นบ่คือกันนะครับ แต่ละหม่องครับ สุดยอดมากนะครับ แซ่บขนาดนะครับ บักหุ่งเหิ่มครับ หรือมะละกอสุกหน่อยๆนะครับ มันสุกบ่หลายนะครับ คือภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นบักหุ่งเหิ่มเนาะครับ กับแคบหมูครับนะครับ ไข่เลยครับนะครับ อ๋อ สุดยอดครับ โอ้ ไม่ได้กินโดนแล้วนะครับ บักหุ่งเหิ่มเลยครับ หรือมะละกอสุกหน่อยๆ นะครับ สุกหน่อยๆ นะครับ ไข่ไก่สดๆ นะครับ ไข่ไก่เลี้ยงเองนะครับ นะครับ โอ้ เหงื่อแตกเลยครับ แล้วไปตู้แล้วครับ หอมครับ มาคุยครับ ตำบักกอเหิ่มแล้วครับ โอ้ อะไรจะแซ่บปานนี้ครับ แซ่บจริงครับ น่าเป็นกินนะครับ โอ้ย เหงื่อแตกแล้วครับ <laughs> นี่สุดยอดปานนี้นะครับ มานะครับ นะครับ แคบหมูกรอบครับ เผ็ดนะครับ ไข่ไก่สดนะครับ อันนี้ปิ้งไก่เป็นไก่อบด้วยครับ โครงไก่อบครับ เพิ่นอบด้วย ซื้อมาจากตลาดนะครับ ของตอนนี้ก็ได้ครับนะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ นะครับ ขออนุญาตกินน้ำนะครับ เผ็ดครับ โอ้ อะไรจะปานนี้ครับ นี่นะครับ แน่นอนครับ ไปอีกโกนะครับ เรือครับ โอ้ย เผ็ด จะบอกเลยว่าเผ็ดนะครับ รสชาติเผ็ดครับ โอ้ย เผ็ด เผ็ด <laughs> เผ็ดนะครับ โอ้ย แต่บอกเลยว่าเผ็ดแท้ๆ ครับ โอ้ย เผ็ดนะครับ ส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ